บน เลขบนเนี่ยได้สามเจ็ดหนึ่งเก้าจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะจำได้ไหมใครจำได้พิมพ์คำคำว่าจำได้มาเลยนะคะเลขล่างคำนวณสูตรพลังบวกออกมาได้สองแปดศูนย์ศูนย์ สองแปดศูนย์ศูนย์จำได้ไหมคะสองแปดศูนย์ศูนย์แสดงว่างวดนี้อย่างที่อาจารย์บอกหวยออกวันอาทิตย์มีเลขเบิ้ลเลขศูนย์เลขหามแต่ว่าจะเป็นศูนย์จะเป็นหามจะเป็นเบิ้ลเนี่ยเราต้องมาลองดูกันนะคะว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมเลขจะออกเป็นเลขอะไรค่ะอ่ะเรามาเริ่มวางสูตรกันก่อนที่จะวางสูตรนะคะใครที่ไม่ได้ดูเทปที่แล้วนะคะวันที่ห้ามกราคมเราไปแผงแตกกันนะคะเราไปดูลอตเตอรี่ที่น่าเล่นอาจารย์เน้นให้สามตัวคือหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้านะคะเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าอะไรเนี่ยอาจารย์ให้เน้นตัวนี้นะคะแต่ส่วนที่ตัวที่เน้นที่สุดวันนี้อาจารย์จะบอกว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะอย่าลืมสามลำดับนะคะอย่าลืมสามลำดับนะคะสามลำดับของสูตรพลังบวกอาจารย์เคยบอกไว้ เอาเป็นว่าแบบนี้ ให้ทายมาหนึ่งตัวลำดับที่สามเลขล่างหนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวมีอะไรบ้างให้ดูจากสูตรพลังบวกที่อาจารย์เคยใบ้ไปนะคะอ่ะ เลขอะไรบ้าง สามเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดศูนย์นะคะสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดศูนย์นะคะสามเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดศูนย์อ่าลองดูนะ สามเจ็ดหนึ่งเก้าสองแปดศูนย์ค่ะ อ่ะ ตัวแรกนะคะอาจารย์เขียนให้ มีใครคิดตรงกันไหมคะ อ่าคุณวรัชยาบอกว่าหนูชอบอาจารย์ไลฟ์สดมากๆเลยนะคะแล้วก็มี อ่ามีคุณ อ่ามีหลายคนบอกว่าอาจารย์ส้มเสียงเพราะมากๆเลยนะคะก็ติดตามอาจารย์ส้มเพราะว่าอาจารย์ส้มพูดเพราะแล้วก็มีน้ำเสียงที่ไพเราะนะคะกราบขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆลูกศิษย์ทุกคนนะคะคนที่กดไลค์กดแชร์กดปฏิรับชมขอให้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะปีนี้ประทานพรให้พวกท่านสมหวังดั่งใจหมายสุขภาพการเงินการงานทุกอย่างคล่องตัวหมดเลยทั้งปีนะคะอาจจะไม่ต้องดีพุ่งโอ้โหพุ่งแบบรวยเป็นแบบร้อยล้านพันล้านไม่ต้องถึงขั้นนั้นขอให้อยู่แบบสบายๆนะคะอยู่แบบสบายไม่มีหนี้ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้วนะคะ อ่ามีคนบอกว่าอาจารย์ส้มแม่นจริงค่ะหนูชอบมากแน่นอนนะคะแน่นอนเพราะว่าผลงานนี่คือออกมาน่าประทับใจมากๆอาจารย์ยังดีใจเลยทุกวันนี้แบบรู้สึก ดีใจมากนะคะ อ่ะมาเรามาอันดับที่สองกันนะคะเรามาอันดับที่สองกันนะว่าเชื่ออาจารย์เถอะค่ะผลงานแม่นมากการันตีแน่นอนนะคะอาจารย์ไม่ได้พูดปากเปล่านะคะหนังสือสมุดล้างหนี้พิสูจน์มาแล้วนะคะทั้งปีเลยอาจารย์คิดว่าคุ้มยังไงก็คุ้ม ซื้อหนังสือสมุดหลังนี่ถูกสามตัวตรงแค่งวดเดียวอาจารย์ว่าคุ้มแล้วนะไม่ต้องถึงสามตัวหรอกแค่สองตัวล่างเนี่ย เอาแค่สองตัวล่างเนี่ยอาจารย์ว่าคุ้มแล้วนะถามหน่อยว่าทั้งปีใครจะถูกหวยสามตัวตรงได้บ่อยขนาดนั้น กราบขอบพระคุณคุณฟ้าใสๆนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะวันนี้เทปพิเศษเราคุยกันแบบชิลๆไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบเพราะว่าเราจะได้เช็คกันเนาะอ่ะจัดอันดับลำดับที่สองอย่าลืมนะลำดับที่สองงวดที่แล้วเข้าอาจารย์ให้เก้านะคะจำได้ไหมคะ ตามสูตรพลังบวกงวดที่แล้วได้ไหมคะลำดับที่สองอาจารย์ให้เก้านะคะให้เก้าไปลำดับที่สองนะคะมีโอกาสมาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างเลยหลายคนงงมากอุ้ยอาจารย์หนูหนูคิดว่าตัวนี้ต้องมาทั้งบนทั้งล่างหนูมั่นใจอ่ะเรามาทายลำดับที่สองกัน เรามาทายลำดับที่สองกันว่าลำดับที่สองเป็นเลขอะไรดีนะคะลำดับที่สอง ลำดับสุดท้ายนับถอยหลังลำดับที่หนึ่ง นะคะรับถอยหลังลำดับที่หนึ่งอ่ะทายกันมา พิมพ์กันเข้ามานะคะ รางวัลที่หนึ่งตัวแรกที่จะต้องมาแน่นอนลำดับที่หนึ่งเป็นเลขอะไรพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆค่ะขอดูหน่อยใครที่พิมพ์ถูกและตรงกับอาจารย์ส้มก็ขอให้งวดนี้ถูกรางวัลใหญ่ๆถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะอ่ะ เฉลยดีกว่ามา เฉลย เฉลยเฉลยอ่ะค่ะเฉลยเลยกว่านะคะตัวแรกนะคะ หลายคนทายถูกนะคะเท่าที่ดูอยู่คนก็ทายถูกเยอะก็ขอให้ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะคะใครที่ทายถูกเนาะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่ะมีคนทายมาแล้วนะคะอ่ะ อาจารย์จะบอกให้นะว่า สองตัวนี้เป็นตัวที่เราเน้นนะคะเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะแล้วก็
โอ้ยได้ที่
เดี๋ยววงไว้ให้ก่อนนะคะ
ไฮโซ
นะคะทีนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะไปซื้อหวยหนึ่งสองสองหนึ่ง คิดไหมว่าจะออกหนึ่งสองสองหนึ่งเลขพศ สองพันยี่สิบเอ็ด สองศูนย์สองหนึ่งคิดว่าจะออกไหมคะถ้าคิดว่าจะออกลอตเตอรี่ยังมี ยังมีเหลืออยู่นะ เฉลยนะคะเฉลยเฉลยละ เลขล่างจะเป็นเลขอะไร มาค่ะมา มาค่ะมาตัวแรกนะคะ อ่าเฉลยเฉลย ทายถูกนะคะได้แก่เลขเจ็ดค่ะโอ้โหเจ็ดหนึ่งสองสวยมาก โอ้สวยปลาล่ำปลาเหลือนะคะจะเป็นลมเลยสวยจริงๆนะเจ็ดหนึ่งสองพอคำนวณออกมาสวยมากเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าเป็นยังไง หนึ่งเก้าออกไปแล้วหวยออกอีกได้นะอย่าคิดว่าหวยออกไปแล้วไม่ออกอีกถ้าตรงสูตรนะคะ เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งห้าสวยนะ เลขเจ็ดมาแรงในงวดนี้นะคะโดยทุกปีมกรา เจ็ดเด่นอาจจะไม่ใช่เจ็ดหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเจ็ดสองอ่ะดูนะจับลำดับเอาเจ็ดหนึ่งอ่ะเจ็ดหนึ่งได้ไหมเจ็ดหนึ่งนะคะวันครูวันครูสิบหกแต่หวยวันหวยออกสิบเจ็ดไงวันครูสิบหกวันหวยออกสิบเจ็ด เป็นเจ็ดอะไรเจ็ดสามไหมคะเจ็ดสามก็เด่นนะตามสู่พลังบวกเลยนะคะหรือเจ็ดศูนย์ อยู่ในนี้แหละ นะคะอ่ะทีนี้ ทีนี้พอเราได้สามตัวตรงแล้วเราจะจับยังไงนะคะจับคู่ยังไงวันนี้อาจารย์จับให้ดู วันวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ขยับเข้ามานิดนึงนะคะจับให้ดู
หนาวเนอะ
อันนี้คือเป็นชุดสามตัวตรงนะคะ อ่าชุดสามตัวตรงนะคะชุดสามตัวตรง แม่นไม่แม่นมาลองดูกันแม่นอยู่แล้วแหละ